ดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้จะพามาดูล้อมือสองแล้วก็ยางป้ายแดงนะคะยางป้ายแดงแล้วก็ล้อมือสองนะคะวันอันนี้เป็นล้อที่ turn มานะคะวันนี้เป็นล้อที่ turn มานะคะนี่แล้วก็มียางป้ายแดงนะคะ ยางป้ายแดงนะคะแล้วก็มีเป็นล้อมือสองนะคะมีเป็นแนวออฟโรดค่ะวันนี้มีแนวออฟโรดนะคะ มาเริ่มชุดที่หนึ่งเลยค่ะชุดนี้เป็นลายหยดน้ำยางฮันคุก265 70 16นะคะล้อกว้าง 8.5 ค่ะออฟศูนย์นะคะ ยางฮันคุกปี17นะคะดอกยางประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ชุดนี้มีรอยขอบนิดหน่อยนะคะชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาทนะคะใส่รถกระบะตัวสูงนะคะอันนี้ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ6รู139ค่ะชุดนี้นะคะราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปมาดู Mac PE 37นะคะอันนี้เป็น Mac PE 37แนวออฟโรดนะคะมาพร้อมกับยางมอนเตอร์ 265 70 16นะคะ ชุดนี้เป็นแม็กงาน Make in Thailand ปั๊มข้างหลัง SSW นะคะชุดนี้นะคะแม็กงานนะคะ แม็กงานพร้อมกับยางมอนเตอร์ปี17นะคะมาดูดอกยางนะคะ ดอกหนามากค่ะชุดนี้ดอกหนาทุกเส้นเลยนะคะยางดอกหนาอย่างนี้เลยนะคะดอกหนาอย่างนี้ทุกเส้นเลยนะคะล้อไม่มีเบียดฟุตบาทค่ะชุดนี้นะคะราคาเพียง 11,500 บาทค่ะ 11,500 บาทใส่รถกระบะแนวออฟโรดนะคะหรือรถกระบะตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง 11,500 บาท6รูนะคะ ต่อไปมาดูเวลค่ะชุดนี้เป็นเวลนะคะเป็นเวลกว้าง.5 9.54 วงใส่กระบะ5รู114ใส่รถกระบะ5รู114สเปคไม่ล้นนะคะแล้วก็ใส่รถตู้5รูได้นะคะ แต่รถตู้ต้องเปลี่ยนสเปคยางนะคะยางสเปคนี้ใส่ไม่ได้นะคะรถตู้เดี๋ยวเปลี่ยนสเปคยางให้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้สภาพคือไม่มีเบียดขอบเลยนะคะไม่มีเบียดขอบยางดอกยางประมาณนี้เลยนะคะชุดนี้เป็นยางฮีโร่ R11 ตัวหนังสือสีขาวแบบนี้เลยนะคะยาง255 50 18 ปี18ใส่รถกระบะ5รู114รถตู้ใส่ได้นะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง 12,900 บาทค่ะ 12,900 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูยางป้ายแดงนะคะเป็นล้อยางที่ turn มานะคะอันนี้ยางป้ายแดง ยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะเป็นยางบิดสโตนค่ะบิดโตนนะคะ265 65 17ปี21นะคะ ปี21นะคะสัปดาห์ล่าสุดด้วยนะคะสัปดาห์ที่32นะคะปี21นะคะ ยางป้ายแดงเส้นสีตุ่มชัดๆเลยนะคะ ซูมให้ดูเลยนะคะ ตุ่มชัดๆ เส้นชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ เส้นชัดทุกเส้นเลยนะคะ เป็นยางถอดป้ายแดงรถไม่ได้วิ่งเลยนะคะ ถอดจากรถฟอร์ดนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางเปล่าราคาอยู่ที่ 14,000 บาทค่ะ 14,000 บาทพร้อมใส่นะคะ 14,000 บาทพร้อมใส่ค่ะ ต่อไปมาดูอันนี้เป็นกระทะ เป็นยางป้ายแดง 215 70 16 ยางดันลอปนะคะ ตัวนี้ยางดันลอปปี 20 สัปดาห์ที่ 43 ปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ เส้นสีตุ่มชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ซูมให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้เพิ่ง turn มานะคะ turn มาสดๆนะคะ อันนี้นะคะ ชุดนี้เอาไปทั้งยางทั้งกระทะ หรือใครไม่เอากระทะก็ได้ ราคาเพียง 6,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 6,000 บาทได้ยางใหม่ป้ายแดงไปใช้นะคะ อันนี้ยาง 215 70 16 นะคะ ขอบ 16 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 6,000 บาท 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยางป้ายแดงชุดนี้นะคะ แล้วต่อไปพามาดูล้อคู่ค่ะ ใครหาล้อคู่บ้าง อันนี้ล้อ turn นะคะ ยังไม่ได้เช็ดนะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้ล้อเวลใส่รถกระบะ5รูนะคะ อันนี้มี1คู่นะคะ1คู่ใส่คู่หน้านะคะ ใส่คู่หน้าได้นะคะ อันนี้คู่ละ 3,500 บาท ล้อเงาเงาเลยนะคะ กว้าง 9.5 กว้าง 9ชุดนี้กว้าง 9 ค่ะ กว้าง 9 1 คู่นะคะ ราคาเพียงคู่ละ 3,500 บาท 3,500 บาทนะคะ ใครหานะคะ หาใส่ล้อคู่นะคะ เดี๋ยวมาดูเวล อันนี้ก็เป็นล้อ turn นะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ขายกันสดๆเลยนะคะ ขายกันสดๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ อันนี้เป็นล้อ เรียกว่าเวลไหมแบบนี้ ขอบเงานะคะ ขอบเงาเงาแบบนี้นะคะ ยางปี 20 นะคะ ยางปี 20 ยางวูฟเวอรีนนะคะ อันนี้ดอกหนานะคะ แต่ดอกลายยางเขาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยางปี 20 เลย 2 ยาง 255 50 18 ใส่รถกระบะ 6 รูตัวเตี้ยแบบไม่โหลด หรือใส่รถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะนะคะ แบบนี้สวยเลยนะคะ ยางวูฟเวอรีน 255 50 18 ปี 20 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคาหลักพันค่ะ ราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ หรือใครจะหาตัวอื่นหรือจะมาดูที่ร้านได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ข้างร้าน ทางร้านรับเทิร์นล้อทุกสภาพค่ะ เอาล้อเก่า ล้อเดิม ล้อซิ่ง ล้อแบบไหนรับเทิร์นทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อลดไปอีกจากราคาที่แจ้งนะคะ เทิร์นล้อราคาจะลดไปอีกจากราคาที่แจ้งนะคะ มีทั้งล้อซิ่งมือสอง มีล้อป้ายแดง ล้อใหม่ยังมีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาจัดโปรโมชั่นล้อออฟโรดแม็กใหม่ยางใหม่ ราคาพิเศษ ยังไม่ได้แจ้งราคานะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ ราคาโปรโมชั่นค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาจัดคลิปให้ดูนะคะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง3จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0623652416 ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0623652416 นะคะ วันนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ